Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยมันจะสืบเนื่องมาจากเรื่องราวของเนื้อเรื่องในฟอนเทนนั่นเองนะครับ และหลายคนเนี่ยครับถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับว่าพี่คิดเห็นยังไงครับกับเนื้อเรื่องของ สี่จุดสอง เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างอะนะ แน่นอนครับหลังจากที่เราเล่นเนื้อหาของ สี่จุดหนึ่ง จบไปแล้วนะครับในตอนสุดท้ายเราก็จะได้เห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของน้ำบรรพกาลเรื่องราวของตัวมังกรแล้วก็เรื่องราวของฟาทุยและที่สำคัญครับจะเป็นเรื่องราวของไอ้เจ้าชายครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชายกันแน่ เพราะว่าในตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็เห็นวาฬขนาดใหญ่มโหฬารนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากที่ผมได้เล่นเนื้อเรื่องต่างๆนานาไปจนหมดแล้วนะครับมันก็มีอีกเนื้อหาหนึ่งครับที่น่าสนใจมากที่คาดว่าก็น่าจะเข้ามาเหมือนกันใน patch สี่จุดสอง นะครับคือภายในเกมนะครับอย่างที่เรารู้นะครับเวลาอัปเดตใหญ่ๆเข้ามาหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะมีเรื่องราวให้เราเนี่ยได้เล่นอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองส่วนนะก็คือจะเป็น quest หลักครับหรือก็คือ Archon Quest นั่นเองนะแล้วก็จะเป็นพวก quest รองหรือ quest โลกอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตั้งแต่ซูเมรุมานะครับทางตัวเกมนะครับก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับ quest โลกเนี่ยให้มันมีความน่าสนใจแล้วก็มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในเนื้อหาของฟอนเทนใน patch สี่จุดศูนย์ ก็เหมือนกันครับมีการอัปเดตเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าสนใจมากอย่างที่ผมได้ทำสรุปเนื้อเรื่องไปนะครับประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังการกำเนิดขึ้นมาของฟอนเทนนะครับก่อนที่จะกำเนิดฟอนเทนขึ้นมานะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งเนื้อหาภายในนั้นเนี่ยทุกคนก็จะเห็นนะครับว่ามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับการทดลองของเรเน่แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำของบรรพกาลบ้างนะครับทีนี้ครับผมจึงคิดว่าใน patch สี่จุดสอง เนี่ยจึงอาจจะมีการอัปเดตเนื้อหาที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในอดีตการแล้วก็เรื่องราวโบราณโบราณที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนต่อเนื่องจาก quest โลกที่มันผ่านมานั่นเองครับโดยสถานที่ที่ทางตัวเกมนะครับพยายามยัดเนื้อหาสำคัญสำคัญไว้ในตอนนี้นะครับมันจะมีชื่อเรียกว่าเมือง Petrichor นะซึ่งเมือง Petrichor ในตอนนี้ครับถือได้ว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างสำคัญอย่างมากนะครับเนื่องจากหลักฐานสำคัญต่างๆที่เรเน่ไปค้นพบและมีผลต่อการวิจัยของเขามากที่สุดเนี่ยครับมันก็อยู่ที่ซากปรักหักพังที่เมือง Petrichor นั่นเองครับซึ่งในวันนี้ครับเราเลยจะมาดูกันนะครับว่าเมือง Petrichor เนี่ยมันอยู่ตรงไหนและมีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับเมืองเมืองนี้บ้างหลังจากที่ patch สี่จุดหนึ่งนะครับมีการอัปเดตเข้ามานะทางตัวเกมก็ได้มีการเพิ่มพื้นที่เข้ามาใหม่ครับซึ่งแน่นอนครับพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยก็มีเบาะแสของเมือง Petrichor อยู่นั่นเองครับโดยพื้นที่ที่มีเบาะแสของเมือง Petrichor ดังกล่าวเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำ quest โลกให้เสร็จไปก่อนแล้วนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะทำเสร็จไปแล้วนะสถานที่ที่นั้นก็จะอยู่ตรงนี้ครับสำหรับใครที่ยังทำไม่เสร็จเนี่ยก็เดี๋ยวไปย้อนดูในคลิปของผมก็ได้นะครับเป็น live stream นะก็ย้อนดูเยอะหน่อย <laughs> นะฮะหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันโดยเนื้อหาสำคัญที่เกี่ยวกับเมือง Petrichor นะครับก็จะอยู่ในห้องนี้เลยนะครับ อ่าหลังจากที่เดินเข้ามาแล้วเนี่ยครับก็ให้เราเดินเข้ามาตรงชั้นหนังสือตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปครับหลังจากที่เราอ่านนะครับเราจะได้เจอกับบันทึกการวิจัยของอาจารย์ริเกโรนะครับอ่านน่าจะอ่านออกเสียงว่าริเกโรเนาะใครที่ออกเสียงภาษาฝรั่งเศสเก่งๆเนี่ยก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ครับซึ่งเนื้อหาสำคัญของ Petrichor เนี่ยครับจะอยู่ในบรรทัดล่างๆครับเขาจะบอกว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเมือง Petrichor ครับเป็นชื่อประหลาดที่มีความหมายกับคำว่ารูปปั้นอสูรในภาษาโบราณตรงนี้นะครับในตอนที่ผมทำการ research ครั้งแรกเนี่ยคำว่า Petrichor เนี่ยรากศัพท์ที่แท้จริงเนี่ยครับมันเป็นคำของภาษากรีกโบราณซึ่งแปลความหมายตรงๆได้ว่ากลิ่นดินครับถ้าใครนึกภาพกลิ่นดินไม่ออกเนี่ยก็ให้เพื่อนๆลอง imagine หรือจินตนาการดูนะครับว่าในตอนที่ฝนตกเนี่ยแล้วมีฝนตกลงมาโดนดินนะครับกลิ่นที่ออกมาจากดินณขนาดนะครับเขาจะเรียกว่ากลิ่น Petrichor นั่นเองครับประมาณนั้นนะแต่ใน Genshin Impact ครับก็ได้มีการบิดไปนะครับว่า Petrichor เนี่ยคือภาษาโบราณนะครับที่น่าจะแปลได้ว่ารูปปั้นอสูรนะครับซึ่ง Petrichor ในตอนนี้ครับในปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงที่ทรุดโทรมเท่านั้นแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นครับตัวของนักวิจัยเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกได้ว่ามันมีพลังงานลึกลับบางอย่างไหลเวียนอยู่ที่นั่นครับซึ่งในตอนนี้ Petrichor ครับเป็นเกาะที่อยู่ห่างไกลจากหน้าน้ำของฟอนเทนนี่จึงอาจเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมจึงไม่ค่อยเป็นที่สนใจของเหล่าผู้คนมากสักเท่าไหร่เนื่องจากมันอยู่ห่างไกลนั่นเองนะครับซึ่งตัวของริกิโร่นะครับก็บอกว่าถ้าเกิดสามารถเจอปราสาทที่ซีดจางในตำนานได้แล้วเนี่ยบางทีอาจจะไขข้อสงสัยหลายๆอย่างที่คาใจของเขาก็ได้ครับต้องบอกแบบนี้นะครับหลังจากที่ทางตัวเกมเปิดเผยข้อมูลชุดนี้ออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะสามารถพอคาดเดาได้นะครับว่า Petrichor ครับน่าจะเป็นสถานที่ตั้งปราสาทคาปิโทเลียมหรือเมืองหลวงของริมูเรียในอดีตกาลนั่นเองครับเนื่องจากเมืองหลวงของริมูเรียนะครับก็จะมีปราสาทที่เป็นปราสาทสีซีดจางนะครับน่าจะสื่อถึงความเก่าแก่ของปราสาทหลังนี้ได้เป็นอย่างดีเนาะเมืองเมืองนี้ครับเมือง Petrichor เนี่ยยังเป็นสถานที่ที่รวมตัวของห้า ห้ายอดนักประดิษฐ์ที่ตั้งกลุ่มขึ้นมาว่า Daydream นั่นเองครับเป็นกลุ่มนักประดิษฐ์จากฟอนเทนซึ่งพวกเขาแต่ละคนนะครับก็มีความสามารถในการสร้างสิ่งของต่างๆมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นเซเวียนะครับก็จะเป็นคนที่สร้างกล้องขึ้นมาโดยเซเวียเนี่ยเราเคยเจอเขามาแล้วนะครับครั้งหนึ่งที่อินาซึมะนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยครับจะทำการถ่ายหนังนั่นเองนะครับก็ยังไม่เคยเห็นหนังที่เขาถ่ายออกมาเลยนะอาจจะมีความเป็นไปได้ครับที่ถ้าเกิดเปิดเมือง Petrichor แล้วเนี่ยเราอาจจะได้เห็นโรงหนังก็เป็นไปได้ครับคนต่อมาครับกลาเซียครับเขาเป็นคนสร้างเครื่องมือที่มีชื่อว่า numbering machine นะครับหรือแปลตรงๆตัวว่าเครื่องนับเลขนะครับคนต่อมาครับฟิลิกโยกนะครับตัวนี้ครับเราจะเคยเจอเขาในอีเวนต์นะครับเป็นอีเวนต์ที่จะเป็นภาพของ mechanic นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะเรียกภาพภาพนี้ว่าอะไรนะเพื่อนๆหลายๆคนที่เคยเล่นมาก็น่าจะยังจำกันได้นะครับว่าอีเวนต์เนี่ยครับเราเคยเจอกันใน Mondstadt มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเขาก็เป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม Daydream เช่นกันส่วนอีกสองคนที่เรายังไม่เคยเห็นแน่ครับเขาจะเป็นพี่น้องกันครับเขามีชื่อว่าเมเคนเตรและบาซิลเซ่นะครับก็ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับถ้าเกิดออกเสียงผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะเพราะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับผมไม่ค่อยสันทัดจริงๆครับสำหรับสองตัวละครสองพี่น้องเนี่ยครับเขากำลังสร้างปืนขนาดใหญ่ครับหรือเรียกว่าปืนใหญ่นะ ซึ่งไอ้ปืนใหญ่ที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่ปืนใหญ่ธรรมดาครับเขาใช้ว่าปืนใหญ่ขนาดยักษ์เลยนะครับโดยสาเหตุของการสร้างปืนใหญ่ขนาดยักษ์ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรเนี่ยตอนนี้เราก็ยังอาจจะไม่สามารถบอกได้แน่ชัดนะครับว่าเขาสร้างมาเพื่ออะไรนะแต่เจ้าปืนใหญ่ที่สร้างขึ้นมานะครับตามข้อมูลที่ตัวเกมบอกมานะครับมันมีกำลังยิงที่สูงมากครับสามารถยิงลูกปืนไปได้ไกลมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันสร้างอาวุธอันตรายอันตรายแบบนี้ขึ้นมาทำไมแล้วทางฟอนเทนเนี่ยก็ไม่ได้มีการควบคุมหรืออย่างไรครับซึ่งเนื้อหาสำคัญของสองพี่น้องนี้ก็คือในตอนนี้ครับถึงแม้ว่าเขาจะสามารถสร้างปืนใหญ่ขนาดยักษ์ขึ้นมาได้สำเร็จครับแต่สิ่งที่ยังขาดก็คือเชื้อเพลิงที่เหมาะสมในการขับเคลื่อนปืนใหญ่ของพวกเขานั่นเองนะครับซึ่งในเมือง Petrichor เนี่ยก็น่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญสำคัญปรากฏขึ้นมาไม่มากก็น้อยนะครับแต่จากข้อมูลที่ถูกรวบรวมมาในตอนนี้ครับผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ไปมีผลกับเนื้อเรื่องหลักซะทีเดียวนะมันอาจจะไปมีผลกับพวกเนื้อเรื่องโลกหรือไม่ก็ถ้าเกิดยิ่งกว่านั้นน่าจะไปเปิด สี่จุดสาม เลยอะไรประมาณนี้ครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าดูเหมือนว่า Petrichor มันจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่น่าจะเปิดให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยได้เล่นได้นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่เห็นร่องรอยของ Petrichor เลยนะครับว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนนะเออก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลของเมือง Petrichor ในวันนี้นะครับโอเคครับหลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับและเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ